สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับGakaXP1 นะครับ นี่ก็กลับมา เอ้ยไม่ใช่ไม่ได้กลับมา
Papaya.
เอ้ยไม่ใช่ไม่ได้กลับมา
Papaya.
วันนี้เราก็มาเล่นแบบขโมยผักนะครับ มีโกอาการเล่นก็ต้องมีแบบขโมยผักกันนะครับ ครับหลังจากที่เราเล่นหลังคลิปนะครับ ได้ประมาณนี้ครับ ตอนแรกว่าจะไม่ได้อัดคลิปหรอกมาเล่นไปมาแม่งเพลินเฉยเหมือนไอ้ขโมยไอ้นั่นอะ ขโมยมี UGC หรือเปล่าไม่ใช่ขโมย UGC ไอ้ขโมยตาเล่กับทุงซาวมุกอะ แหละมันคล้ายๆแบบนั้นก็หนุกดีเนาะ
Star fruit.
วันนี้เรามีเงินอยู่ 59,000 จะหา คนไหนคือดีบ้างเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทุเรียน แสนห้า หาซื้อของ
Papaya.
ซื้อของดีๆก่อนแล้วก็เอาไปถ่ายทิ้ง
Strawberry. Blueberry.
21 เซนถ่ายทิ้งเลย
Durian.
นี่ไหนมีไหนอีก ไหม นี่เอาทิ้งเลย ถ่ายทิ้งเลย เราต้องการของแพงๆมาผลิตแล้วนะ 28 ขายทิ้ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้ตัวอะไร 128 ล้าน เดี๋ยวเราจะไปขโมยของคนอื่นนะแต่แบบนี้แม่งวิ่งโคตรช้า โอ้ยมันม่วงมากเลย
Cherry. Cherry. Cherry.
ช้าเกิน ช้าจัดเลย เยอะ โคตรช้า เอ้ยได้แล้ว
Mimicry fruit.
โอ้ยมันม่วงได้นะ เฮ้ยนี่มันอะไรอ่ะ
Lychee.
มหากาพย์ ละออง ลิซซี่ แอะ แอะ ไปไหนจะขโมยเหรอจ๊ะ ไหนมีไหนมันทิ้งไว้อีกไหม นี่นี่นี่มานี่มานี่ เอา เดี๋ยวมาดูก่อนนะครับว่า
Peach.
ควร
Blueberry.
เอาไอ้นี้ออกสักหนึ่งนะครับ 38 เซนอันนี้ผล
Watermelon.
อันนี้เอาผลนี้ออกแล้วกัน อะโวคาโดหรือเปล่าใช่อะโวคาโด
Watermelon.
จะมีเงินอยู่แสนไอ้นี่ไม่ง200,000ซื้อไม่ได้
Lychee.
เอ้ยอย่ามา เออ ไม่รอดครับไม่รอดเมื่อกี้ไม่รอด
Star fruit.
อ่า เฮ้ยบ้านนี้เปิดโอ้จะมีแต่ของไอ้เนี่ยไม่ขโมยหรอก อุ้ย candy blossom ก็มี
Passion fruit.
เฮ้ย candy blossom อันนี้ก็มี moon melon ด้วยนะ
Orange. Cactus fruit.
โอ้ยอย่างนี้ไม่ได้อะ เฮ้ยมีกับดักด้วย นี่ ใช้ได้ เฮ้ยตอนนี้เรามีอยู่160,000เฮ้ยอันนี้อีเวนต์อะไรอ่ะ
Watermelon.
เหมือนจะเป็นใบไม้ผลินะ เออ
Watermelon.
สวยดีเอาอะไร
Watermelon. Watermelon.
ว้าโดนแย่งแล้ว ได้ของหายากครับ50,000สับปะรดระดับตำนานนะเนี่ย มีผลอะไรดีๆอีกไหม
Apple. Blueberry.
โอ้ยข้อหน้า เออเอออย่าอย่าอย่าเอออย่าแย่งกันขโมยเฮ้ยเพื่อน จังหวะนี้แหละสวนอื่น จะเปิดอยู่ แล้วได้แล้ว เนี่ย ไปไหนวะ โอ้ยเชอรี่ไม่ เอา
Orange.
ส่วนนี้ครับอ๋ออันนี้ส่วนอันนี้บ้านเราอันนี้บ้านเรา เราหมดแล้วเนี่ย เนี่ยแต่บ้านพวกนี้แม่งสวยดีนะ
Orange.
เอา ไม่ทันครับ ที่จะเป็นหัวแถวครับ
Mango. Mango,
9.4
mango.
เออไม่เคย
Mango,
ได้เลยไม่เคยได้
mango, mango.
ไม่เคยได้ไม่เคยได้
Mango. Mango.
เงินไม่พอ
Mango.
มั้ง
Mango.
เฮ้ย
Papaya.
อะโวคาโด ใช่อะโวคาโดไหมครับมะละกอ
Mango.
เขาว่านะมะม่วงเสร็จของพี่แย่งกันตั้งนาน ท้ายเป็นของข้อ แต่ว่าต้องเอานี้ออก อันนี้ออกแหละ มันม่วง ต้องเก็บเงินให้ถึงล้าน
Watermelon.
เฮ้ยมีผลไม้ชุดนี้ด้วย รับส่งยังไม่ได้ ประกาศ79 Robux อ้าวไออันเมื่อกี้หายแล้วอีเวนต์เมื่อกี้คืออะไรวะ ให้นี่เนี่ย
Blackberry.
มันจะติดสถานะใบไม้อะ
Orange.
สับปะรดขาย สับปะรดสับปะรด สับปะรดเออ
Pineapple. Kiwi.
แล้วแม่งแจ้งเตือนบอก โอ้ นี่ไง โอ้ยพี่ติดลิขสิทธิ์ไหม
Pineapple. Blueberry.
ปิดเพลงครับเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
Pineapple.
เออ
Blueberry.
สับปะรดสับปะรดสับปะรด
Blueberry. Blueberry. Banana. Pineapple.
อยากเต็มปุก
Strawberry. Blueberry. Blueberry. Banana.
เฮ้ย
Mango.
mango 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 ม่วงมาแล้ว
Mango.
ม่วงครับ
Kiwi.
เฮ้ย
Mango. Mango.
เฮ้ยอย่ายุ่งอย่ายุ่งอย่ายุ่ง
Mango.
หายแล้วครับ mango 2ลูก เฮ้ยพริก โอ้ยเงินไม่ถึง
Pepper.
พริกเงินไม่ถึงครับ
Orange. Pepper. Pepper. Strawberry, strawberry.
เฮ้ยพริกพริกพริกต้องเป็นของข้าพริกต้องเป็นของข้าพริกต้องเป็นของข้าพริก
Pepper. Strawberry.
พริกโอ้ซื้อไม่ทันแล้วครับเราไม่มีเงินอีกครับพวงไม่ได้
Coconut.
โอ้เงินไม่พอเสียดายเสียดายจัดเลย แค้น แค้นทำให้เป็นแบบนี้ เฮ้ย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 เจ็บ
Pear. Pear. Pear.
โอ้ไม่มีเงินแล้วอ่ะเราไม่มีเงินแล้ว
Blueberry.
นี่เรา
Pear.
จนจัดไม่มีอะไรไปช่วย
Orange.
เอาไอ้นั้นเสร็จพี่แล้วเสร็จพี่ครับน้องพี่จะยืนหนึ่งในการขโมยผัก ตีเกียรตินะ เฮ้ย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 
Cherry.
เชอรี่ อ๋อยัง rebirth ไม่ได้ครับเหลืออีกหนึ่งก็ rebirth ได้แล้ว rebirth ผลมันก็จะหาย
Blueberry.
ครับเดี๋ยวผมจะไปทำ เฮ้ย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 ฐานเต็ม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  องุ่นขายองุ่นขาย
Grapes.
ไอ้
Blueberry.
เอ้าแล้วก็ได้องุ่นอีกผลมาแล้วครับ จะทำผลผลิตไม่ได้เลยเดี๋ยวก็ต้องจากลากันแล้วเนี่ย เพราะเราต้อง rebirth อ๋อ rebirth ยังไม่ได้นี่หว่า mango 2 ล้าน เงินไม่ถึง2 ล้าน ไม่นะ เราต้องเก็บเงินให้ถึง2 ล้านเร็ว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  มาแล้ว2 ล้าน2 ล้านซื้อเลยซื้อเลย
Moon mango.
เฮ้ยอย่ายุ่งอย่ายุ่ง อย่ายุ่ง ยุ่งอย่ายุ่ง ได้ mango แล้วครับโอ้ย ได้ระดับ mango แล้วนะครับ เฮ้ยมันทำไมได้ระดับ mango คืออะไรวะ ได้ระดับดวงจันทร์หรือเปล่าเนี่ยหรือ moon mango นี่
Strawberry.
ทำผลผลิตก็มีแป๊บเดียว300,000เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ
Blueberry. Durian.
ใครอยากให้มาทำคลิปนี้อีกก็
Strawberry.
คอมเมนต์มาครับเดี๋ยวผมจะมาทำเห็นมันก็เล่นหนุกดีอยู่นะ เอาจบคลิป
<laughs>